สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็คุณอยู่กับผมเราสวยมีนะวันนี้เราอยู่ใน Roblox map Pressure นะหรือว่า map มันแปลว่า map แรงกดดันทุกคนนะ เป็น map แนวคล้ายๆ map Doors ทุกคนนะ Doors เคยเล่นไหมทุกคนเป็น map ที่เราต้องผ่านห้องต่างๆไปเรื่อยทุกคนนะในการ เอาชนะเกมนี้นะมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนนะไม่พูดมากทำเพลงนะก็เรื่องน่าจะเป็นการสำรวจทุกคนนะในเรื่องเกมนี้นะสำรวจใต้ท้องทะเลลึกละมั้งผมไม่อยากอ่านเยอะนะขี้เกียจอ่านเยอะโอเคมาลุยกันเลยดีกว่าทุกคนนะลุยแบบไม่รู้อะไรเลยโอเคไปฮะลงเรือดำน้ำลงไปแล้วทุกคนนะโอเคฮะมา เรือดำน้ำจะมาถึงใน35วิ โอเคฮะตอนนี้เหมือนจะเป็นแบบว่ากำลังลงไปนะลงไปสำรวจอะไรสักอย่างหนึ่งใต้ท้องทะเลลึกอันดำมืดนะที่ผมก็ค่อนข้างจะกลัวนะทะเลเนี่ยผมเป็นโรคกลัวทะเลทุกคนนะ แบบว่าไม่กล้าลงนะ ไม่กล้าลงที่ลึกทุกคนนะกลัวแบบพวกสัตว์ประหลาดอะไรเงี้ยแบบพวกสัตว์น้ำลึกลับอะไรเงี้ยทุกคนนะ <laughs> โอเคมาดูว่าเกมนี้จะทำให้ผมกลัวไหมกลัวสัตว์น้ำไหมนะ มันมีการแอบตู้ใช่ไหมทุกคนนะผมไปดูมาละ เป็นแบบว่าแอบตู้หลบตัวอะไรสักอย่างด้วยนะมีอสูรกายเยอะใช่ไหมผมไม่ได้ดูเลยนะอสูรกายไม่รู้ว่าตัวอะไรเป็นตัวอะไร ถ้าเล่นโง่ๆก็ต้องขออภัยด้วยทุกคนนะโอเคมา โอ้ย เอาละ ที่ไหนเนี่ย สถานีปะ อ๋อ เอาไปแล้ว เอาไปแล้วทุกคนทิ้งเราไปแล้ว อุ้ยทำดีแล้วเนี่ยเกมเนี้ย อันนี้คืออะไร เหรียญ เหมือนจะเป็นเงินหรือเปล่า อันนี้ คีย์การ์ด ต้องเอาคีย์การ์ดหาคีย์การ์ดใช่ไหมอยู่ไหนอะคีย์การ์ดนี่ปะ กด C เพื่อนั่ง อ๋อโอเคนี่เป็นการสอนแล้วนะ แล้วไหนคีย์การ์ดนี่ปะอ๋อนี่ไงคีย์การ์ด เจอสักที ไป พร้อม นี่เฮ้ยเหมือน Doors เลยอ่ะเหมือนกันเป๊ะเลยมีอะไรไหม ไม่มี เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงไหม เสียงแบบ Roblox เก่าๆอ่ะทุกคนหลอนๆเก่าๆอ่ะ โอเค ขอค้นตู้ก่อนทุกคนนะ ช่วงนี้ต้องการเงิน <laughs> ค้นทุกตู้แหละ ผมไม่รู้ว่ามีตัวอะไรบ้างนะต้องค้นตู้กัน ไป แฟลชไดรฟ์เป็นเงินเหรอ <laughs> เพิ่งรู้นะเนี่ย นี่อะไร มันใช้คีย์การ์ดเพื่อการเข้าไป ไปกันทุกคนนะห้องที่5มีอะไรไหม รู้สึกเหมือนมันแหลกๆนะเนี่ยโหลดผีปะ อะไรเงิน โอเค ไป ห้องที่6เงินอีกแล้ว เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงน้ำทุกคนนะ ผมต้องเปิดเสียงดังๆไว้นี่ จะได้ยินเสียงผีมันมาทางไหน โอเค เฮ้ยเดี๋ยว ทางตันเหรอ กด C เข้าไปได้ อ๋อเอ้ย มีอุโมงค์ด้วยว่ะ เจ๋ง คูลเลยฮะ โอเค ไป วิ่งได้ไหมอะ วิ่งกดเลย วิ่งกด <laughs> ไม่มีกดวิ่งนี่อะไร ซ่อน เฮ้ย ท่อ เข้าได้เหรอ เราจะไปไหนอะ วัด ห้อง8 เอ้า ผมข้ามห้องเหรอ เมื่อกี้ห้องอะไร เดี๋ยวไปดูก่อนนะทุกคน อ๋อ มันเป็นห้องที่เข้าไม่ได้ ต้องเข้าท่อเท่านั้น โอเค อะไรม่วงๆข้างในตู้วะ เฮ้ยทุกคน อะไรม่วงๆข้างในตู้ อุ้ย อะไร อุ้ย ตาย คือผม
Oh, hello. You died.
ตาย
What a shame.
รู้ละ F
Oh, and one more thing before I forget. The next time you inevitably fail and get sent back down again,
คือเรา ตายเราโดนส่งมาที่นี่โอเค
you'll have
โอ้โห นี่คือการตายของผมเหรอ เป็นการตายที่ นานมาก โอเค ตายแล้วทุกคนนะ ไปกลับ โอ้โห โอ้ย คือต้องบอกใบ้ใช่ไหมว่าตายด้วยอะไรทุกคนนะ แล้วก็อธิบายยาวเหยียดเลย โอ้ย ผมไม่อินกับเรื่องเท่าไหร่ทุกคน เพราะว่า ฟังซับอังกฤษไม่ค่อยออก โอเค ไปใหม่ โอเค มาสักที กว่าจะถึง โอ้ย คีย์การ์ดหาโคตรยากทุกคนนะ โอ้ย มันซ่อนแบบ แบบกะให้เราแบบอยู่นานๆนะทุกคนนะ เขาจะได้ตังค์ เฮ้ย ไม่มีอะไร ใช่เหรอ ใช่ไหม นั่นๆไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ผมว่าละ ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรอ่ะ อุ้ย ตัวอะไร อุ้ย น่ากลัวจัง โอเค เรียบร้อย มันจะเป็นปีศาจ ปีศาจใช่ไหม ปีศาจเมื่อกี้ ปีศาจน้ำ เป็นตัวดำๆไหม อุ้ย วัด ซ่อน มีอะไรไหม โอเคผมระแวงไปเองมันห้องแดงทำไมห้องแดงอ่ะ เอาหายแดงละ อยู่นานไม่ได้ใช่ไหมห้องเนี่ย เฮ้ยนี่อะไร flare คืออะไรว่ายน้ำไปเหรอ เฮ้ยว่ายน้ำเหรอเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันยังเป็นโรคกลัวทะเลอยู่ที่นี่ ชิป โอเค โอเคโอเคโอเค ไปรีบไปเลย โอ้โหระดำยาวด้วย โอเคไป12 12ผมคงไม่มีที่ที่แบบลึกๆนะเฮ้ย แย่ละ ไฟดับ ไฟดับ ซ่อนเหรอ ซ่อนไหม เมื่อกี้ไฟมันกระพริบนะ กลัวละผมเริ่มละ ไม่มีอะไรฮะ ก็แค่ห้องนะ จะไปซีอะไรมาก โอเคดำน้ำขึ้นไปละ โอเค เฮ้ย การดำน้ำนี่ผมไม่ชอบเลย เฮ้ยเมื่อกี้ห้องอะไร เฮ้ยมาแล้วใช่ไหม มาแล้วใช่ไหม มายัง มาแล้วมาแล้ว โอ้ย เกือบฮะ เกือบ เสียงเบาไปเปล่าทุกคนได้ยินไหมเนี่ยเสียงมันจะอาจจะเบาไปเปล่าโอเคเพิ่มหน่อย เมื่อกี้ห้องอะไรนะ เมื่อกี้ห้องอะไรผมจำไม่ได้15ป่ะ อ่าฮะไม่ให้ดูด้วย นี่อะไร อะไรเนี่ยทางลงหมายความว่าไงอ่ะ มันจะเอาไปฟาร์มเงินนะผมว่า มันมีอยู่2ห้องอ่ะ ต้องฟังเสียงใช่ไหมเหมือนกับไอ้ตัวนั่นอ่ะในดอ เปิดดังๆดิ อ๋อนั่นมันไม่ใช่นี่หว่ามันคาเมล่าโอเค ตัวห้องมันสีแดง อันนี้มีช็อตด้วยแฮะ ไม่มีตัวอะไรตามมาใช่ไหม เจอสักที16ผมว่าอันนี้น่าจะชัวร์นะ <laughs> ผมว่าถ้าเลือกห้องผิดน่าจะชีวิตเปลี่ยนนะ มันมีเสียงทั้งสองห้องเลยอะห้องไหนดีวะ ห้องนี้แล้วกันนะทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ย สัตว์ประหลาดทุกคน เมื่อกี้ผมตกใจดีเลย์มากเลย <laughs> โอเคไปห้องนี้กัน เอ้า ห้องนี้ก็ไม่ใช่อีก โอ้ย ไม่ใช่อีกเหรอ
You'll get used to it.
มันดูไงอ่ะ อ๋อเป็นจุดตัวนี้ทุกคนนะ น่าเกลียดมากเลย <laughs> โอเคประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะ มาได้แค่16ห้องทุกคนนะโคตรกระจอกเลยผมเล่นคนเดียวแล้วกระจอกมากเลยทุกคนนะตาย2เลยสุดยอดเลยได้ประสบการณ์ทุกคนไม่เป็นไรหรอกโอเคผมในคลิปนี้ก็พอแล้วกันนะครับผมนะใครชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปทุกคนนะโอเคผมเจอใหม่คลิปหน้าครับผมนะบ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย บายครับ บาย